จะดีต่ออาหารแล้วจะคิดแล้วนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าไปในครัวเนี่ยจะบอกว่าแม่บอกว่าเป็นไงทำจนจนเราน้าลายยืดอ่ะอแต่ลหอีมากเลยแต่ว่าคนโตเนี้ยยังมีเมนูอื่นอีกใช่ไหมคะที่เหลือจากที่เราดูมีอะไรบ้างคะก็จะมีตัวนี้ค่ะที่บอกไปตอนแรกจะเป็นขนมปังที่ทำเองโฮมเมดจะมีผสมพวก สมุนไพรอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไปอบกรอบก็คือจะเสิร์ฟให้เป็นออเดอร์ฟรีก่อนค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสลัดดูโอ้ค่ะก็คือเป็นซิกเนเจอร์ของร้านใช่ค่ะก็คือเราจะเป็นไวตี้ดูโอ้สลัดก็คือจะมีทั้งเห็ดทั้งเบคอนทั้งกุ้งแล้วก็ผักหลายชนิดมารวมกันอ่ะอันนู้นอันนู้นคืออะไรคะย่าอยายิ้มเยอะอยายิ้มเยอะ อันนี้ก็คือจะเป็นแยมส้มที่ทางร้านเชื่อมเองค่ะจะมีผสมเปลือกส้มด้วยค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าปาเนตโตเน่ค่ะก็คือปเนตโตเน่ <ett> ใช่ค่ะจะเป็นขนมปังอิตาเลียนจะทําปกติประเทศอิตาลีเนี่ยจะทํากันในเทศากาลคริสต์มาสใช่ก็คือจะเป็นขนมปังที่ทานกันเป็นในหน้าเทศากาลลินในแล้วกันที่ฝั่งเราเลกนี่จะสังเกตว่าข้างในนะคะ เป็นเหมือนแบบมีเนื้อสมุนไพรจะเป็นเนื้อสมุนไพรมีมะกอกดำแล้วก็จับมาแบบข้างนอกอ่ะจะกรอบนะแต่ข้างในเนี่ยนุ่มจิ้มใช่แล้วหางแบบร้อยู่บ้านก็จิ้มเรานี่ออกรายการไงแล้วก็อารยาดีอยู่บ้านก็งะเอใส่ปากกันเลยทีเดียวมันมีกลิ่นหอมอๆน้ำจิ้มอ่ะ มันก็กระเทียมก็ผิดไทยใช่ค่ะใช่กระเทียมแล้วก็ผิดไทยด้วยค่ะเก่งมากแล้วก็ต่อมาจะเป็นสลัดค่ะสลัดหดูโอ๊ตนิมเราทานเราต้องแบบโรลก่อนตัวเข้ากันใช่ไหมคะจะบอกว่าอันเนี้ยเขาก็ทานแบบโรยลงไปได้เลยอ่างเงีอันนี้เป็นเบคอนใช่ปะใช่ค่ะนี่ค่ะมาลองทานดูว่าสลัดจะกรุบกรอบแค่ไหนนี่ มือ่น้ำสลัดเป็นเปรียปร้ยวๆออกรสเปรี้ยวนิดน<ช>ึงนะคะ่ะจะมีบอลซามิกเป็นน้ำส้มเป็นน้ำส้มสายชูทางด้านอิตาเลียนค่ะก็จะออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึงอันนี้จะเป็นรีสตัสตโตเฮตเลโซโตมัชรูมเป็นข้าวอิตาลีค่ะต้องชิมกับเห็ดด้วยอืม,อม อร่อยมากๆค่ะใครชอบชีสต้องห้ามพลาดเลยด้วยแล้วอีกเมนูหนึ่งอันนู้นเลยนั่นก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าเดือดเยอะไปเปล่าไม่นี้คุณผู้ชมดูไงว่าเนี่ยมันนน่าทานจังเลยรู้เธออยากทานนะได้ตลองตามสะเบย์อ่ะอ็งจะตูกับเบคอน บอกวาระวังเย็ยนเหรออืมแบบว่าชุ่มอ่ะคือเส้นมันชุ่มครีมเนาะแล้วก็แบบหอมหอมซอสครีมนี่มากเลยแล้วก็กินกบบับเบคอนนี้อร่อยลและต่อมาอันนี้อันนี้ก็ซิกเนเจอร์ของร้านอีกอย่างหนึ่งค่ะก็แป้งพิซซ่านี่ทำเองเลยเลยบ,<า>บางบางกรอบสไตล์อิตาเลียนแล้วก็จะชื่อว่าดับเบิลดูโอพิซซ่าคือจะมีสี่หน้า ก็คือจะมีเป็นไส้กรอกอิตาเลียนค่ะไส้กรอกอิตาเลียนก็ทำเองอีกเช่นเดียวกันแล้วก็มีพาเมแฮมแฮมเผ็ดค่ะแล้วก็เป็นโฟชีสค่ะโฟชีสจัดเต็มเลยอ่ะใช่ค่ะมีทั้งบลูชีสมอสเซอร์พาชีสในนี้น่าเลยเนี่ยครับจริงๆเขาขอกินชีสละกันมีแบบโฟชีส แน่นหนึบอะแบบว่าเหนียวเน่นหนึบชีสมากเต็มทุกอย่าง,ง,ง,งอะแล้วก็ไม่เคม็มจนเกินไปนะใครหลายนคนบอกว่ากินชีสบางทีมันเคม็มด้วยเปล่าแต่อันนี้แบบไม่เค็มเกินไปแล้วก็แป้งอะบางกรอบนอกจากจะมีอาหารอิตาเลียนสลัดอะไรหลายๆอย่างเลยเนี่ยเ <c oughs> ขายังมีของหวานด้วยนะ <c oughs> อันนี้ชื่อเมนูของหวานว่าอะไรคะ <c oughs> ดูโอทิรามิสุ <c oughs> ค่ะดูโอทิรามิสุที่ร้านทำเองใช่ค่ะทีรามิสุที่ร้านทำเองแล้วก็ไอศครีมก็โฮมเมดเหมือนกันค่ะ โอ้ยทเลน,นทุก่างเลยที่รา,น,าน,นไม่ชิมมาของมันนีิก็พูดทำไมพูดเดี๋ยวพูดไม่เชีช <c oughs> ยเ่ยวสงมันนีิงั้นเดี๋ยวเขาชิมเดี๋ยวให้พี่นี่น่ากิน <c oughs> โอเคอเราต้องกินคู่กันยังไงใช่ต้องกินคู่กันอ่าทาน<ะ>ได้เลยค่ะก็ที่เรียกว่าเป็นดูโอเพราะว่าเรานำไอศครีมช็อกโกแลตมาใส่เข้าไปด้วยกันแต่ว่าเราจะกินเข้าด้วยกันเรารู้สึกว่าเออรสชาติเข้ากันดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาไปทำเป็นเมนูใหม่เมนู ตัวทีรารม,มีส่นนิ่มมากเลยแล้วก็หอมเหมือนมีกลิ่นกาแฟใช่ไหมคะใช่ค่ะจะเป็นมีกาแฟแล้วก็ผสมเหล้ารำนำา,างสุดท้ายอยากให้คุณนั้นเนี่ยฝากถึงร้านนิดนึงว่าร้านอยู่ตรงไหนคะเปิดวันไหนปกี่โมงยังไงบ้างคะนคะคะร้านก็ดูว่าคูซิน่าเปิดวันจะหยุดแค่วันจันทร์ค่ะวันจันทร์จะเปิดตอนเย็น5้าโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ แต่ว่าช่วงกลางวันจะหยุดส่วนวันอังคารถึงวันอาทิตย์ก็จะเปิดตั้งแต่11โมงถึง4ทุ่มค่ร้านหยุดในเมืองทองค่ะตรงเลยม,มอทอมอสุขไทยธรรมธิราชมาค่ะแล้วก็อยู่ข้างๆอยู่เลี้ยวขวาซอยข้างๆสุขโขทยัยเอฟ99แล้วก็ก่อนถึงตึก M Society ค่ะโทรเบอร์ไหนยังไงคะสามารถติดต่อใน Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของร้านก็ได้ค่ะ มีโดยเว็บเด o ์ตเฟสบุ๊กคอมดูโอคนาค่ะหรือว่าถ้าจะเป็นเว็บไซต์ก็เป็นเว w บ์เว็บดูโอคค่ะหรือสามารถติดต่อคุณคุณแม่โดยตรงเลยก็ได้ค่ะบางทีลูกค้าจะชอบโทรมาสั่งหรืออะไรอย่างนี้มาสั่งก็สามารถทำได้ใช่ใช้เวลาทำนาน2ันยี่สิบ้สิบนาทีใช่ก็ศูนย์เบอร์โทรก็ศูนย์แปดนึ่งค่ะแปดศูนย์หกสี่เก้าหนึ่งแปดค่ะ อะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากจะหาสถานที่กินดืม่มเที่ยวเนี่ยเข,เข้าไปที่เลย www.edtguide.com ค่ะใช่แล้วละ่ะค่ะแต่วับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วก็รายการ E.K. ทีว t s ท p p แล้วไว้พบกันใหม่คราวหนะ้าต้องขอลาไปพร้อมคุณนัทด,ด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ